เมื่อวานนี้เนี่ยมี่ได้รายงานไปตามที่เราได้เห็นบนโลกโซเชียลนะคะ ว่ามีการบอกว่าคุณแจ็คเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่ ปรากฏว่าคุณแจ็คเนี่ยยังไม่ได้เสียชีวิตนะคะ อันนี้เลยเป็นหน้าที่ของมี่นะคะ ที่จะต้องมาอัปเดตให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจตรงกัน เพราะว่านักกิจกรรมของชาวลาวท่านนี้เนี่ย หลังจากที่ประสบเหตุการณ์ถูกลอบยิงนะคะลอบสังหารเลยดีกว่านะคะ ก็ เขาก็ได้นำ คุณแจ็คเนี่ยไปรักษา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยครอบครัวเขาก็ปิดข่าว นะคะ ก็คือปล่อยข่าวออกมาเองเพื่อความปลอดภัยของตัวแจ็คเอง เพราะว่าถูกสั่งเก็บถูกไหมคะ แต่ว่า เฉียดตายนะคะ ก็คือสามารถช่วยเหลือได้ทันท่วงที แล้วก็ยังไม่เสียชีวิตทีนี้เนี่ยครอบครัวเขาก็กลัวว่ามือปืนเนี่ยจะมาซ้ำหลังนะคะ ก็คือเหมือนว่าจะถ้าเกิดทราบว่ายังไม่เสียชีวิตเนี่ยก็อาจจะมาเก็บอีกทีนึง แต่ หลังจากที่ได้ปล่อยข่าวออกไปแล้วนะคะ ว่าคุณแจ็คเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว แต่กลับกลายเป็นว่าตำรวจของทางสปป.ลาวเนี่ยเขาไปตามเจอ นะคะ ก็คือไปตามเจอว่าคุณแจ็คเนี่ยยังไม่ได้เสียชีวิตนะ คือสรุปแล้วเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่ามันไม่สามารถปิดข่าวได้แล้ว ก็เลยจำเป็นที่จะต้องออกมายอมรับนะคะ ก็เข้าใจว่าทางตำรวจเขาคงจะบอกว่า บุคคลท่านนี้เนี่ยยังไม่ได้เสียชีวิตนะ ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ก็เลยมีการตีแผ่นะคะ ว่าคุณแจ็คเนี่ยยังไม่ได้เสียชีวิต รวมถึงคนที่เป็นต้นตอด้วยก็คือคุณโจเซฟนะคะ อัครวงศ์ก็เป็นชาวสปป.ลาวเหมือนกันนะคะ เขาก็ได้ออกมาขอโทษนั่นแหละ ว่าเขาก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าคุณแจ็คเนี่ยยังไม่ได้เสียชีวิตนะ ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ก็เรียกว่ายังรักษาตัวอยู่ แล้วก็สร้างความ ดีใจ เราก็ต้องยอมรับว่าดีใจนะที่เขายังไม่ได้เสียชีวิตเนาะ แต่ว่าก็รู้สึกเป็นห่วงว่า กลัวว่าจะ มีตำรวจเนี่ยเขาเรียกอะไรหวังดีประสงค์ร้ายหรือเปล่านะคะ ในเมื่อเขาทราบแล้วว่าคุณแจ็คนี่ยังไม่ได้เสียชีวิตเนี่ย นั่น มันก็หมายถึงว่าคนที่สั่งมาเก็บเขาเนี่ยก็ต้องทราบด้วยถูกไหมคะว่าคุณแจ็คเนี่ยยังไม่เสียชีวิต เราก็กลัวว่าเดี๋ยวก็จะมาเจอคุกคามหรือว่าจะมาเจอเก็บอีกในรอบที่2หรือเปล่านะคะ ก็หวั่นใจเหมือนกัน แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูถึง ความเคลื่อนไหวนะคะของทาง ประชาไทยกันนิดหนึ่งนะคะ สักครู่ค่ะ เดี๋ยวนะมี่ขอเปิดแหล่งข่าวก่อน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวนะ เราไปดูกันนะคะว่า อ๋อของประชาไทยเขามีการรายงานข่าวของการเดินขบวนด้วยนะ มีการรายงานเป็นระยะเลยทีเดียวแหละ ก็นับว่าดีนะคะ แล้วก็ โอเค ต่อมานะคะ เดี๋ยวมีขอรายงานตรงนี้นิดนึงก็คือ ตอนนี้นะคะทางAmnesty นะคะ International แล้วก็ทาง Human Rights Watch นะคะ ก็ได้ออกแถลงการณ์ในการเรียกร้องทางการลาวให้มีการเร่งสอบสวนกรณีของคุณ JackAnousa เป็นนักกิจกรรมชาวลาวที่ได้ถูกยิงเสียชีวิตนะคะ ขณะที่คลิปเหตุการณ์ได้ถูกแชร์กันว่อนในโลกโซเชียลรวมทั้งสื่อก็คือลาวพัฒนานิวส์ ซึ่งเป็นสื่อของรัฐนะคะ แต่ทางการยังไม่ได้มีการประกาศเลยว่าจะทำการสอบสวน ก็คือมีการอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ เหมือนที่มีได้แจ้งไปแล้วว่าเมื่อวันที่ 3 นะคะ เวลาประมาณ 2 ทุ่ม คุณโจเซฟ อัครวงศ์นะคะ นักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยชาวลาว ที่ปัจจุบันนี้ได้ลี้ภัยอยู่ในฝรั่งเศสนะคะ ได้โพสต์ภาพออกมานะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณ JackAnousa เนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะคะ แล้วก็อยู่ในน่าจะอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยแหละนะคะ แต่เราขออนุญาตที่จะไม่ได้ลงรูปนะ เพราะว่ามันก็ดูแล้วก็ค่อนข้างที่จะดูน่ากลัวสักนิดนึง แต่ว่าก็ถือว่าโชคดีมากนะคะที่ว่าคุณแจ็คเนี่ยยังไม่เสียชีวิต แต่ว่าณวันนี้เนี่ย ก็มีความคืบหน้าก็คือทาง Amnesty นะคะ แล้วก็ทาง มูลนิธินะคะHuman เนี่ยก็พยายามที่จะแถลง จี้นะคะให้ทางการลาวเนี่ยทำการเร่งสอบสวนกรณีของการลอบสังหารคุณแจ็คด้วย เราไปดูเนื้อข่าวกันนิดนึงนะคะ บอกว่า หลังจากที่ได้ถูกลอบยิงไปแล้วนะคะ เมื่อ2วันก่อนในขณะที่ว่าคลิปเนี่ยถูกเผยแพร่ไปบนโลกโซเชียลนะคะ แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าสื่อของรัฐบาลลาวเนี่ยยังไม่ได้มีการประกาศในการสืบสวนสอบสวนแต่อย่างใด นะต่อมา Amnesty นะคะ แล้วก็ Human นะคะ ก็ได้ ออกโรงในการปกป้องสิทธิมนุษยชนในระดับสากลนะคะ ออกแถลงการในการเรียกร้องให้ทางการลาวนั้นเร่งสอบสวนถึงเหตุการณ์ลอบสังหารคุณแจ็คอนุสาหลวงสุพรมที่ได้ถูกลอบยิงนะคะ ที่กรุงเวียงจันทร์เมื่อ2วันที่ผ่านมา ในขณะที่ว่าคลิปวงจรปิดในกล้อง ของทางร้านนะคะ ว่อนไปทั่ว โลกโซเชียลเลย นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าโจฟรีแมนนะคะ ซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการชั่วคราวฝ่ายสื่อประจำภูมิภาคของ Amnesty นะคะ ได้มีการกล่าวว่า ทางการลาวนะคะจะต้องเร่งดำเนินการสอบสวนอย่างเร่งด่วนทั่วถึงเป็นอิสระด้วย แล้วก็จะต้องเป็นกลาง แล้วก็การสังหารนะคะนักเคลื่อนไหวอายุน้อยที่กล้าออกมาพูดเกี่ยวกับประเด็นทุกเรื่องนะคะสิทธิมนุษย ขออภัยนะคะสิทธิมนุษยชนในประเทศอย่างเร่งด่วนนะคะเพราะว่านักปกป้องสิทธิมนุษยชนเนี่ยไม่ควรที่จะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะเพราะว่าการเคลื่อนไหวของพวกเขา แล้วก็แถลงการของ Amnesty นะคะระบุว่ามีหลักฐานคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดของร้านกาแฟที่เกิดเหตุนะคะที่เห็นชัดเจนเลยก็คือถึงใบหน้าของคนร้ายนะคะแล้วก็ลาวพัฒนาของ Daily News นะคะซึ่งเป็นสื่อของรัฐแต่ว่าขณะนี้นะคะก็ยังเงียบกริบเลยก็คือไม่ได้มีการกระโตกกระตากแต่อย่างใดนะคะบอกว่าสำหรับ JackAnousa นะคะเป็นคนที่อายุยังน้อยแล้วก็กล้าที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลลาวแล้วก็สังคม ซึ่งคุณแจ็คนั้นเนี่ยเขาทำหรือว่าเขาเปิดนะคะ Facebook เนี่ยจำนวน2เพจนะคะก็คือขับเคลื่อนด้วยคีย์บอร์ดแล้วก็สทล.สาธารณรัฐนะคะ ทั้ง2เพจเนี่ยเป็นการโพสต์วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับประเด็นทางด้านสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองในสปป.ลาวเช่นมลพิษจากฝุ่นควันนะคะเรียกร้องสิทธิมนุษยชนให้กับนักเรียนแล้วก็กลุ่มLGBT ด้วยเขาบอกว่าในขณะที่ว่าแถลงการของทาง Human นะคะได้ระบุว่า ทางการลาวนั้นล้มเหลวมานานแล้วในการปกป้องสิทธิมนุษยชนของผู้ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงการทำงานของรัฐบาล นักเคลื่อนไหวปกป้องสิทธิมนุษยชนนักกิจกรรมทางด้านการเมืองและหนึ่งในเคสดังกล่าวก็คือคุณสมบัติสมพรซึ่งมี่จำได้และคนนี้มี่ก็เคยพูดถึงในไลฟ์ของตัวเองนะคะบอกว่าสมบัติสมพรคือนักพัฒนาสังคมชาวลาวที่ได้ถูกบังคับให้สูญหายหลังจากที่ถูกตำรวจนะคะเข้าจับกุมเมื่อวันที่ ขออภัยนะเมื่อปีพ.ศ. นะคะ 2557 จนกระทั่งถึงบัดนี้เนี่ยยังไม่มีใครได้ทราบหรือว่าได้เห็นคุณสมบัติสมพรอีกเลยนะคะก็เรียกว่าสูญหายนะคะถูกอุ้มหายเขาบอกว่าแม้แต่นักเคลื่อนไหวที่หลบหนีการประหัตประหารในประเทศลาวเนี่ยไปยังประเทศไทยนะคะหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็ยังไม่ปลอดภัยเลยอย่างเช่นในกรณีของคุณออส ชัยวงศ์คนนี้ก็เหมือนกันนะคะมี่ก็เคยพูดถึงเหมือนกันผู้ลี้ภัยชาวลาวที่ได้มาอาศัยอยู่ในกรุงเทพณประเทศไทยเขาได้หายตัวไปตั้งแต่เดือนสิงหาคม ปีพ.ศ.
2562 ขณะที่อยู่ในระหว่างการรอการย้ายถิ่นฐานไปยังประเทศที่ 3 นะคะถึงแม้ว่าจะได้ใบ UN แล้วก็ตาม แต่ว่าก็ไม่ได้รับการคุ้มครองนะคะ ก็คือถูกรัฐเนี่ยแหละอุ้มหาย ก็น่าจะเป็นการรู้เห็นเป็นใจของรัฐบาลไทยด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ของทางสื่อประชาไทนะคะ ก็ได้มีการลงรูปก็เป็นภาพที่ทางคุณแจ็คเนี่ยแหละ ก็คือนอนอยู่ แล้วก็มีสายระยงระยางนะคะ แล้วก็มี เขาเรียกอะไรมีบาดแผลบนใบหน้าด้วยนะคะ ก็คือจากการลอบยิงเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็ที่หน้าอกด้วยนะคะ ก็หวังว่า จะปลอดภัยในเร็ววันนะคะ แล้วก็ขอให้ เขาเรียกว่าหน่วย ป้องกันนะคะ คุ้มภัยของทางคุณแจ็คนะคะ หรือว่าที่โรงพยาบาลเนี่ย ก็อยากจะให้เขาเนี่ยสกรีนคนที่เข้าไปเยี่ยมเขาด้วยเนาะเพราะว่ามี่ก็ว่ามันก็อันตรายเหมือนกันนะ เราก็กลัวว่ามันจะมีเหตุการณ์ซ้ำสองหรือยังไงนะแต่ณวันนี้เนี่ยเราต้องขอแสดงความเสียใจไม่ใช่ ขอแสดงความยินดีนะคะกับทาง คุณ JackAnousa ด้วยนะคะที่รอดชีวิตในครั้งนี้ก็ถือว่าร้ายแรงมากนะ เพราะว่าเหมือนกับคล้ายๆว่าทางการลาวเนี่ย สั่งเก็บเองนะคะแล้วก็รู้เห็นเป็นใจ แล้วก็ตอนนี้เขาอาจจะเสียใจก็ได้นะคะว่าทำงานพลาด เราก็กลัวนะว่าเขาจะมา เขาเรียกว่าจัดการในรอบที่2นะคะก็หวังว่าความดีนะคะจะคุ้มครองคุณแจ็คเนาะ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวก็เราก็จะไปที่ประเด็นต่อไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูนิดนึงว่าประชาไทย มีรายงานอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าอ๋อก็จะเป็นการเดินเพื่อเพื่อนนะคะ เมื่อกลางคืนที่ผ่านมานะคะ แต่ว่ายังไม่ได้มีอะไรอัปเดตของวันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ประเด็นต่อไปนะคะ สักครู่ค่ะ